มาจ้ะ มาค่ะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส้มตำของเราวันนี้ ส้มตำกับปลาหมึกเนาะ ไปได้ปลาหมึกมาทุกคน นี่ ส้มตำแซ่บๆนัวๆนงๆ นี่ ใส่ปลาร้าค่ะทุกคน ปลาร้าแม่เหรียญ สูตรนี้ ใครชอบโหน่งๆนี่ต้องสูตรนี้เลยนะ พูดแล้วน้ำลายไหล นัวโหน่ง แซ่บมาก แนะนำ หนวดใหญ่ๆ แซ่บๆ โอ้ย อากาศมันเป็นแบบ เขาเรียกอะไร อากาศอึมครึม กินส้มตำให้มันซ่วงวะ โอ้ ล้มปากบ่นอ อือหือ ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลย ใส่ทั้งปลาร้าขวดแล้วก็ใส่ทั้งตัวเนาะ เพราะวันนี้ตั้งใจจะฉีก ฉีกตอน อืม เอาตอนมาใส่ ดับเบิลความแซ่บ อืม นึกอยากฉีกปลาร้าผู้ชายเข้าเข้าในครัว เสียงดังนิดนึงนะ <laughs> อืม ปลาร้าตัวนี้ แนะนำใครที่ชอบแบบโหน่งๆนะทุกคน โหน่งแล้วก็รสชาติกลมกล่อมนัว แม่เหรียญตัวเนี้ยเนี่ยฝาสีทอง แถมแซ่บ เขาเรียกว่าอะไร แซ่บ สวย แล้วก็ฉลาดด้วย เพราะว่าอะไร ปลาร้าตัวเนี้ยเขาทำขึ้นมาเขาผสมโอเมก้าด้วยนะทุกคน โอเมก้าสามหกเก้า แล้วก็คอลลาเจน อื้อหือ อย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าสวย อะไรนะ แซ่บ สวย แล้วก็ฉลาด มา อืม ไหนมาลองเลย มาลองสักตอนสิ ฉีกตอนด้วยกันจ้ะ อืม ฉีกตอน แล้วก็ข้าวเหนียว แซ่บหลาย แซ่บหลายแล้วทุกคนมัก อีกสักหนวด อีกสักหนวด ก่อนจะล่ำลากันไปอีกสักหนวด อืม